เจ๊ผมจ่ายตรงเวลาทุกเดือนเลยนะแต่ทำไมเจ๊ต้องบ่นทุกครั้งเลยอะ เจ๊สมหมายก็เท้าเอวแล้วก็จ้องไอ้ตี๋อย่างเขม็ง เอ็งคิดว่าฉันบ่นเพราะอะไร ก็เพราะเอ็งมันมีหนี้ไง ฉันเห็นหน้าเอ็งทีไรมันก็เหมือนเห็นเงินที่ยังไม่ได้คืนไง โธ่เจ๊แล้วผมต้องทำยังไงอะเจ๊ถึงจะเลิกบ่นผมอะอ้าวก็คืนเงินให้หมดไงไอ้ตี๋ เสียงร้องเพลงลูกทุ่งจากวิทยุเก่าๆดังคลออยู่ที่หน้าห้องแถวไม้สองชั้น เจ๊สมหมายเจ้าของห้องวัยห้าสิบห้าปีปลายๆกำลังยืนเท้าสะเอวอยู่ที่หน้าห้องหมายเลขห้าที่ดูเหมือนยังไม่ได้ทำความสะอาดมานาน ไอ้ตี๋ออกมาคุยกันเดี๋ยวนี้เลยค่าเช่าห้องครบกำหนดไปสามวันแล้วนะ ประตูห้องก็เปิดออกมาช้าๆพร้อมกับใบหน้าของตี๋หนุ่มโรงงานวัยสามสิบต้นๆที่ดูเหมือนจะเพิ่งตื่น โอ้เจ๊ผมกำลังจะจ่ายพรุ่งนี้นะพอดีเงินเดือนยังไม่ออกอ่ะ ทุกเดือนก็บอกแบบนี้นะแล้วไอ้ขยะหน้าห้องนี่คืออะไรกองจนแมลงวันร้องเพลงกันเป็นคอรัสแล้วคิดว่าที่นี่เป็นกองขยะหรือไง ตี๋ก็มองถุงขยะที่วางซ้อนกันอยู่สองสามถุงข้างประตูสีหน้าของเขาก็ดูละอายใจเล็กน้อยก็ผมทำงานดึกอะเจ๊กลับมาก็หมดแรงแล้วอะเดี๋ยวเย็นนี้ผมเก็บให้นะ พูดแบบนี้มาเป็นชาติแล้วนะไอ้ตี๋ ไอ้ตี๋นี่มันห้องเช่าฉันนะไม่ใช่ล้าวหมูถ้ายังทำตัวแบบนี้อยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เองไปหาที่อยู่ใหม่ได้เลย โธ่เจ๊ใจเย็นๆนะเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะเดี๋ยวเย็นนี้ผมมาจัดการให้ ไอ้ตี๋ก็รีบปิดประตูทันทีก่อนที่เจ๊สมหมายจะบ่นอะไรต่อ ไอ้พวกนี้แหละตัวดีจะด่าแรงก็กลัวหนีจะพูดดีมันก็ไม่ฟัง เจ๊สมหมายก็หันไปมองห้องอื่นๆแล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่เพราะรู้ดีว่าที่นี่ไม่ใช่ห้องเดียวที่มีปัญหา ช่วงบ่ายของวันเดียวกันตี๋ก็เดินวนไปวนมาอยู่ที่หน้าห้องเช่าของเจ๊สมหมายใบหน้าของมันมีความกังวล เหงื่อของมันก็ซึมออกมาจากไรผมถึงแม้จะอยู่ในร่มก็ตาม เอาวะลองดูไม่แน่อาจจะมีหวัง ไอ้ตี๋ก็พึมพำกับตัวเอง มันสูดหายใจลึกๆแล้วก็เดินไปเคาะประตูบ้านของเจ๊สมหมาย เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นสองสามครั้งก่อนที่ประตูจะเปิดออกมา พร้อมกับร่างของเจ๊สมหมายที่ยืนเท้าเซเอลสีหน้าบึ้งตึงเหมือนเดิม อะไรอีกล่ะไอ้ตี๋ค่าเช่าห้องก็ยังไม่จ่าย จะมาเคาะห้องฉันทำไม เออเจ๊ผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยนะ ปรึกษาปรึกษาอะไร ถ้าเรื่องงานบ้านงานทำความสะอาดห้องแล้วก็ไม่ต้องมาพูดนะฉันพูดจนปากจะฉีกถึงหูอยู่แล้ว ตี๋ก็ยิ้มแห้งๆก่อนที่จะยกมือเกาหัวแก้เขิน ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกเจ๊คือผมอะกำลังมีปัญหาเรื่องเงิน คือผมอยากจะขอยืมเจ๊สักหน่อยนึงอะเดี๋ยวสิ้นเดือนผมคืนให้แน่นอน ฮะอะไรนะนี่แกยังมีหน้ามายืมเงินฉันอีกเหรอแค่ห้องเช่ายังไม่มีปัญญาจ่ายนับภาษาอะไรกับเงินกู้ถ้าให้ไปแล้วเท่ากับเป็นหนี้ศูนย์เลยนะโถเจ๊ผมรับรองนะว่าสิ้นเดือนนี้ใช้คืนแน่ๆ ผมก็แค่หมุนเงินไม่ทันน่ะนิดหน่อยเอง เจ๊สมหมายก็ทำหน้าตกใจเหมือนฟังอะไรผิดไป ก่อนที่จะจ้องไอ้ตี๋อย่างเขม็ง หมุนเงินเหรอ หมุนจนเวียนหัวแล้วมั้งไอ้ตี๋ เดือนที่แล้วก็บอกแบบนี้ เดือนก่อนหน้านั้นก็พูดเหมือนเดิม สุดท้ายอะไรล่ะ ฉันก็ต้องมานั่งยืนทวงค่าเช่าห้องอยู่ดี แล้วยังจะมีหน้ามายืมเงินอีก ฉันจะไม่ประสาทแตกตายเหรอ ทั้งค่าเช่าทั้งเงินกู้ ตี๋ก็พยายามพูดต่อ แต่เจ๊สมหมายก็ชี้นิ้วไปที่หน้าตี๋ แล้วก็พูดด้วยเสียงลั่นว่า ออกไปเลยนะ ไปหาเงินเอง อย่ามาให้ฉันปวดหัวเพิ่ม โถเจ๊ แค่ช่วยผมครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียว นี่แกพูดจริงหรือพูดเล่น ครั้งเดียวของแกมากี่รอบแล้ว ออกไปเลย ก่อนที่ฉันจะคิดค่าเช่าเพิ่ม ตี๋ก็ทำหน้าเหมือนอยากจะเถียง แต่สุดท้ายก็ได้แต่ถอนหายใจ แล้วก็เดินคอตกออกจากห้องเจ๊สมหมาย เจ๊สมหมายก็ส่ายหัวแล้วก็บ่นพึมพำกับตัวเอง ไอ้พวกนี้นี่มันตัวดีจริงๆ ค่าเช่าก็ไม่ค่อยจะจ่าย ยังจะมีหน้ามาขอยืมเงินอีก เธอก็ปิดประตูดังปัง ทิ้งให้ไอ้ตี๋ยืนเกาหัวอย่างจนปัญญาอยู่หน้าบ้าน หลังจากถูกเจ๊สมหมายไล่ตะเพิดออกมา ไอ้ตี๋ก็เดินคอตกมานั่งที่แคร่ไม้หน้าห้องเช่า แล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ สายตาก็เหม่อลอยเหมือนกำลังคิดหนัก ไม่นานนักไอ้ปองเพื่อนสนิทของไอ้ตี๋ก็เดินผ่านมา มันเป็นผู้ชายวัยสามสิบกว่าๆ ตัวผอมแต่ปากไวขี้เล่น และที่สำคัญก็เป็นคนที่เจ๊สมหมายเอ็นดูพอสมควร เพราะมันเป็นคนที่พูดจาดีและชอบช่วยเหลือเจ๊สมหมายอยู่บ่อยๆ เฮ้ยไอ้ตี๋ เอ็งไปทำอะไรมาวะหน้าหงอยๆมานั่งอยู่ตรงเนี้ย โดนเจ๊ด่ามาอีกอะเซ ไอ้ตี๋ก็มองไปที่ไอ้ปองก่อนที่จะพยักหน้าเบาๆ เออว่ะ กูไปขอยืมแกแต่แกก็ไม่ให้ แถมด่ากูชุดใหญ่เลย หาว่าค่าเช่าห้องก็ยังไม่ค่อยอยากจะจ่าย นับประสาอะไรกับเงินกู้ ไอ้ปองก็หัวเราะเบาๆแล้วก็ตบไหล่ไอ้ตี๋ แล้วเอ็งไปขอยืมเงินเขาเท่าไหร่วะ ก็แค่หมื่นเดียวเองพี่ เงินแค่นี้เจ๊มีให้กู้แน่นอนนะ แต่แกไม่ยอมให้กู้เลย ปองก็ยกคิ้วขึ้นก่อนที่จะยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เอ็งนี่ก็ไม่มีลูกล่อลูกชนเลยว่ะ ถ้าจะขอยืมเงินเจ๊นะเว้ย ต้องให้คนที่แกไปไว้ใจพูดเว้ย หมายความว่าไงเหรอ ก็หมายความว่าข้าไงล่ะ เจ๊น่ะเขาชอบข้าอยู่นิดๆนะเว้ย แถมข้าก็ยังคอยช่วยเหลือแกตั้งหลายครั้ง เดี๋ยวข้าจะไปเจรจาให้เอง ไอ้ตี๋ก็รีบคว้ามือไอ้ปองเขย่าอย่างดีใจ จริงเหรอพี่ ถ้าพี่ช่วยผมได้นะ ผมจะเลี้ยงเบียร์เลย ไอ้ปองก็ยิ้มมุมปากก่อนที่จะเดินไปบ้านเจ๊สมหมาย ปองเดินไปที่หน้าบ้านของเจ๊สมหมายก่อนที่จะเคาะประตูเบาๆ เจ๊สมหมายอยู่ไหมจ๊ะ เพียงไม่กี่นาทีประตูก็เปิดออกมาพร้อมกับสีหน้าบึ้งตึงของเจ๊สมหมาย แต่พอว่าเห็นเป็นปองแววตาของเธอก็อ่อนลงทันที อ้าว ไอ้ปองมาทำอะไรแต่หัววันเนี่ย จะมาขอยืมเงินเหมือนไอ้ตี๋อีกเหรอ ปองก็หัวเราะเบาๆก่อนที่จะยกมือไหว้เจ๊ โถเจ๊ ผมจะไปขอยืมเงินเจ๊ได้ยังไงล่ะ ผมมานี่เป็นธุระให้เพื่อนต่างหาก ธุระอะไร อย่าบอกนะแกจะมาขอร้องให้ฉันยืมเงินให้ไอ้ตี๋เนี่ย ไอ้ปองก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนที่จะค่อยๆลากเก้าอี้มานั่งตรงหน้าเจ๊ ก็ใช่นะเจ๊แต่ว่าเจ๊ลองฟังก่อนนะ ไม่มีอะไรต้องฟังไอ้ตี๋มันหมุนเงินไม่ค่อยทันอยู่แล้วถ้าฉันให้มันยืมยังไงมันก็ต้องเป็นหนี้ศูนย์ โอ้ยเจ๊ใจเย็นก่อนนะผมรู้ว่าไอ้ตี๋มันเกเรเรื่องเงินบ้างแต่รอบนี้มันเดือดร้อนจริงๆนะเจ๊ลองคิดดู ถ้าไอ้ตี๋มันไม่มีเงินน่ะมันอาจจะไม่มีค่าเช่าห้องจ่ายให้เจ๊เลยนะ เจ๊สมหมายก็ชะงักไปเล็กน้อย อีกอย่างนะเจ๊ถ้าเจ๊ให้มันยืมอ่ะมันก็ต้องกลับมาหาเจ๊เอาเงินมาคืนเจ๊แน่ๆถ้าไม่คืนนะก็ยังมีผมช่วยตามให้ไง เจ๊สมหมายก็เริ่มลังเล แล้วถ้ามันเบี้ยวล่ะ โอ้เจ๊ผมรับรองเลยถ้ามันเบี้ยวนะเดี๋ยวผมตามให้เจ๊เองรับประกันนะ เจ๊สมหมายก็ถอนหายใจก่อนที่จะกอดอกคิดอยู่สักพักหนึ่ง ก็ได้แต่ฉันก็จะให้แค่หมื่นเดียวนะไม่มากกว่านี้ แล้วก็ต้องจ่ายให้คืนให้ตรงเวลาด้วยถ้าเลยกำหนดฉันจะคิดดอกเบี้ยอีกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณมากเลยเจ๊เดี๋ยวผมจะบอกให้ไอ้ตี๋เนี่ยมันรับปากเรื่องคืนเงินเลย จากนั้นปองก็เดินไปหาตี๋ที่กำลังลุ้นอยู่ที่หน้าห้อง พอมันเห็นปองกลับมาก็รีบลุกขึ้นมาทันที ว่าไงพี่เจ๊ให้ยืมหรือเปล่า เรียบร้อยหมื่นเดียวแต่แกก็ต้องคืนให้ตรงเวลานะเว้ยไม่งั้นโดนดอกละสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ขอบคุณมากเลยนะพี่พี่นี่มันเทพเจรจาจริงๆเลยอะ เออเอ็งก็ทำตัวให้ดีๆหน่อยก็แล้วกันอย่าให้ฉันต้องไปช่วยพูดอีกล่ะ ตี๋ก็พยักหน้าหนักแน่นก่อนที่จะเดินรีบไปหาเจ๊สมหมายเพื่อที่จะไปรับเงิน หลังจากได้ยืมเงินจากเจ๊สมหมายตี๋ก็ใช้เงินอย่างประหยัดแล้วก็ระมัดระวังที่สุด เขาแบ่งเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟซื้อของกินมาใช้ในบ้านและที่สำคัญเขาก็ตั้งใจเก็บเงินทุกเดือนเพื่อคืนเจ๊ให้ตรงเวลา เดือนที่หนึ่งตี๋ก็เดินไปหาเจ๊สมหมายด้วยสีหน้าที่มั่นใจ เงินพันบาทถูกพับอย่างเรียบร้อยในมือ เจ๊นี่เงินงวดแรกผมเอามาคืนแล้วนะ เจ๊สมหมายก็หรี่ตามองก่อนที่จะรับเงินแล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ในที่สุดก็รู้จักเอาเงินมาคืนนึกว่าจะแกล้งลืมซะละ โธ่เจ๊ผมรับปากแล้วก็ต้องทำตามสิ เอ็งเนี่ยนะจะทำตามสัญญาแหม ฟังแล้วขนลุกไอ้พวกที่พูดแบบเอ็งเนี่ยข้าเชื่อไม่ได้หรอก ตี๋ก็ยิ้มแห้งๆก่อนที่จะเดินกลับห้องอย่างเงียบๆพอมาเดือนที่สองตี๋ก็เดินไปหาเจ๊อีกครั้งพร้อมกับเงินหนึ่งพันบาท อาเจ๊นี่งวดที่สองนะครับ เจ๊สมหมายมองเงินในมือก่อนที่จะถอนหายใจอีก เอ็งนี่ประหลาดจริงๆนะทำไมไม่รีบหาเงินก้อนมาคืนให้หมดสักทีผ่อนแบบเนี้ยไม่เหมือนหนี้ไม่มีวันหมดนะ โอ้เจ๊ผมก็อยากจะคืนหมดทีเดียวเหมือนกันนั่นแหละแต่มันก็ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ผมก็ต้องใช้เงินกินข้าวอยู่นะ ก็เพราะเอ็งใช้เงินไม่เป็นไงถ้าเอ็งใช้เงินเป็นป่านนี้ก็คงจะไม่มีหนี้หรอก ตี๋ก็พยักหน้าเบาๆก่อนที่จะรีบเดินจากไปอีกครั้ง เดือนที่สามตี๋ก็เริ่มชินกับการโดนด่าโดนบ่นทุกครั้งที่เอาเงินไปคืน วันนี้เขาเดินไปพร้อมกับรอยยิ้มถือเงินมาอีกหนึ่งพันบาทเจ๊ครับงวดที่สามแล้วนะ เจ๊สมหมายก็รับเงินไปก่อนที่จะเบะปากอย่างน้อยก็ยังดีกว่าไอ้พวกที่หนีหนี้ก็แล้วกัน เจ๊ผมจ่ายตรงเวลาทุกเดือนเลยนะแต่ทำไมเจ๊ต้องบ่นทุกครั้งเลยอะ เจ๊สมหมายก็เท้าเอวแล้วก็จ้องไอ้ตี๋อย่างเขม็ง เอ็งคิดว่าฉันบ่นเพราะอะไรก็เพราะเอ็งมันมีหนี้ไงฉันเห็นหน้าเอ็งทีไรมันก็เหมือนเห็นเงินที่ยังไม่ได้คืนไง โธ่เจ๊แล้วผมต้องทำยังไงอะเจ๊ถึงจะเลิกบ่นผมอะอ้าวก็คืนเงินให้หมดไงไอ้ตี๋ ไอ้ตี๋ก็ถอนหายใจอีกครั้งแล้วก็เดินกลับไปที่ห้องพร้อมกับบ่นกับตัวเองเฮ้ยคืนเงินตรงเวลาแล้วก็ยังโดนด่าอยู่ดีอะ สิ้นเดือนมาอีกครั้งไอ้ตี๋ก็เดินไปหาเจ๊สมหมายพร้อมกับเงินพันบาทแต่วันนี้บรรยากาศก็แปลกไปเจ๊สมหมายนั่งอยู่ที่หน้าบ้านมือกุมขมับสีหน้าดูเครียดผิดปกติไม่มีเสียงบ่นไม่มีการประชดประชันเหมือนทุกครั้ง อ้าวเจ๊นี่เงินงวดนี้ครับผมมาคืนแล้วนะ เจ๊สมหมายก็รับเงินไปช้าๆแต่ก็ยังคงนั่งเงียบตี๋ขมวดคิ้วอย่างแปลกใจ อ้าวเจ๊วันนี้ทำไมเงียบจังอ่ะปกติเจ๊ต้องด่าผมแล้วนะ เจ๊สมหมายก็ถอนหายใจยาวก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมองตี๋ไอ้ตี๋เอ็งว่าเอ็งดูน่าเกรงขามไหม ไอ้ตี๋ก็กระพริบตาปริบๆงงไปหมด อะไรนะเจ๊ผมไม่เข้าใจอะเจ๊สมหมายก็หันไปมองซ้ายมองขวาแล้วก็ลดเสียงให้ต่ำลง คือแบบนี้ว่าข้าปล่อยเงินกู้ให้ห้องสองศูนย์สามไปหกหมื่น หกหมื่นละเจ๊เจ๊ให้มันยืมได้ไงอะขนาดนั้นน่ะ เออนะ ข้าเห็นมันพูดดีมีหัวการค้ามันบอกว่าจะเอาเงินไปลงทุนข้าก็เลยให้มันไปเพราะเห็นว่าดอกเบี้ยมันดีมันให้ดอกเบี้ยดีด้วยนะ แต่ไอ้เวรนั่นมันไม่ยอมจ่ายมาสองเดือนละ สองเดือนเต็มๆไม่ได้คืนแม้แต่บาทเดียว ไอ้ตี๋ก็เกาหัวแกกๆเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าเจ๊เครียดเรื่องอะไร แล้วเจ๊ไปทวงมันยังไงอะ เจ๊สมหมายก็ทำหน้าเหยเกก่อนที่จะถอนหายใจอีกครั้ง ก็ไปแล้วนะสิแต่มันไม่เหมือนพวกเอ็งนะ ไอ้พวกนั้นน่ะมันมีพวกมีหมู่มากข้าไปพูดแค่สองคำมันก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน แถมยังมองข้าด้วยสายตาแบบว่าถ้าข้าพูดอะไรไปมากกว่านี้มันจะต้องมีเรื่องแน่ ตี๋ก็เริ่มเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นเขาเคยเห็นพวกห้องสองศูนย์สามอยู่บ้างเป็นวัยรุ่นหัวร้อนชอบเสียงดังในซอยกลางคืน เวลาเมาก็มักจะมีเรื่องประจำไม่ใช่พวกที่ควรไปหาเรื่องด้วยง่ายๆ อืมแล้วเจ๊จะทำยังไงต่ออ่ะ เจ๊สมหมายก็หยุดคิดไปครู่หนึ่งก่อนที่จะจ้องหน้าไอ้ตี๋ด้วยสายตาจริงจัง ข้ามีความคิด คิดอะไรเหรอเจ๊ ข้าจะจ้างเอ็งไปทวงหนี้ให้ข้าดูหุ่นเอ็งสิตัวใหญ่น่าดุพวกนั้นน่าจะกลัวนะ ไอ้ตี๋ก็สำลักน้ำลายแทบไม่ทัน ฮะเจ๊จะจ้างผมไปทวงหนี้เหรอเจ๊ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยเจ๊จะส่งผมไปตายเลยนะ ล้อเล่นบ้าอะไรล่ะข้าจริงจังนะเว้ยเอ็งดูดุกว่าข้าเยอะพวกนั้นน่ะมันเห็นข้าเป็นป้าแก่ๆไม่มีพิษภัยแต่ถ้าเป็นเอ็งนะอาจจะทำให้พวกมันเกรงใจขึ้นมาบ้าง โอ้ไม่เอาหรอกเจ๊ผมไม่ใช่พวกนักเลงนะผมไม่เคยทวงหนี้ใครอะ โธ่ข้าก็ไม่ได้ให้เอ็งไปทำร้ายมันสักหน่อยแค่ไปยืนกอดอกทำหน้าดุๆแล้วก็ถามดีๆว่าเมื่อไหร่จะคืนเงินแค่นั้นพวกมันก็น่าจะเกรงใจแล้วนะ ไอ้ตี๋นั่งคิดหนักนี่มันเป็นงานใหม่ที่เขาไม่เคยทำมาก่อน แค่คืนเงินตัวเองก็ยังโดนด่าทุกเดือนแล้วนี่ไปทวงให้คนอื่นอีกเหรอ เจ๊ผมว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายนะถ้าพวกนั้นมันไม่คืนแล้วเกิดของขึ้นขึ้นมาผมไม่ซวยเหรอ เจ๊สมหมายก็ทำหน้าอ้อนวอนก่อนที่จะหยิบข้อเสนอใหม่ ข้าจะจ้างเองสองพันเองตกลงไหมตี๋ก็หยุดคิดทันที สองพันเหรอเจ๊ เออสิข้าก็ไม่อยากให้เรื่องนี้มันบานปลายหรอกนะแต่ข้าน่ะหาทางอื่นไม่ได้แล้วโว้ยเองช่วยข้าหน่อยไม่ได้เหรอ ตี๋ก็ถอนหายใจเขาไม่อยากมีปัญหากับใครแต่เงินสองพันก็น่าสนใจไม่น้อยถ้าเขาทำให้พวกนั้นจ่ายยอมได้แบบสันติ ไม่ต้องมีเรื่องมันก็โอเคอยู่แต่จะทำยังไงให้พวกสองศูนย์สามกลัวพอที่จะคืนเงินโดยที่เขาเองก็ไม่ต้องเสี่ยงเจ็บตัว หลังจากที่เจ๊สมหมายเสนอไอ้ตี๋ให้ไปทวงเงินที่ห้องสองศูนย์สามด้วยค่าจ้าง สองพัน บาท ไอ้ตี๋ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจแม้ว่า สองพัน บาทจะเป็นเงินที่น่าสนใจ แต่ความเสี่ยงมันก็มากเหลือเกิน คืนนี้ไอ้ตี๋จึงนัดเจอไอ้ป๋องแล้วก็ไอ้มั่น ไอ้ตี๋ก็นั่งลงพร้อมกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไอ้ป๋องก็พูดขึ้นมาทันที เฮ้ยเป็นอะไรวะหน้าเขียดๆกูจะเล่าให้ฟังว่าเจ๊สมหมายอ่ะเขาขอให้กูไปทวงหนี้ที่ห้องสองศูนย์สาม ไอ้ป๋องกับไอ้มั่นก็อุทานพร้อมกันทันที หาทวงเงินที่ห้องสองศูนย์สามเหรอวะ ไอ้ป๋องกับไอ้มั่นก็มองหน้ากันอย่างตกใจเพราะทุกคนในซอยก็รู้ดีว่าพวกห้องสองศูนย์สามเป็นพวกนักเลงมีพวกเยอะชอบมีเรื่องและก็ไม่ใช่คนที่ไปยุ่งด้วยง่ายๆไอ้ตี๋มึงอย่าไปยุ่งนะเว้ยพวกนั้นน่ะแม่งโคตรตัวแสบกูก็เคยเห็นพวกมันซ้อมคนมาแล้วนะเว้ยแค่เรื่องแซวผิดหูมึงคิดดูนะถ้ามึงไปทวงหนี้อ่ะมันจะเกิดอะไรกับมึงบ้างอ่ะ เดี๋ยวเจ๊สมหมายให้มึงเท่าไหร่วะ ตอนแรกก็บอกให้สองพัน มึงจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับไอ้พวกห้องสองศูนย์สามเนี่ยแค่สองพันเนี่ยเหรอวะ กูว่านะมึงเลิกคิดเถอะไอ้ตี๋มึงไม่ได้เป็นเจ้าของเงินเจ๊สมหมายเขาแค่ใช้มึงเป็นเครื่องมือถ้ามึงทวงได้เจ๊ได้เงินคืนเขาก็สบายใจเฉิบแต่ถ้ามึงทำไม่ได้นะไอ้พวกสองศูนย์สามไม่พอใจมึงก็จะกลายเป็นศัตรูของพวกมันนะเว้ย ไอ้ตี๋ก็เริ่มรู้สึกหวาดหวาดขึ้นมาเพราะเพื่อนก็พูดถูกแล้วก็มีเหตุผล ก็จริงของพวกมึงว่ะกูว่าจะไปปฏิเสธเจ๊อยู่ ในวันต่อมาที่ห้องเช่าของเจ๊สมหมายไอ้ตี๋ก็เดินไปหาเจ๊สมหมายที่ห้องเช่าเห็นเจ๊ยังนั่งกุมขมับเหมือนเดิมแต่พอไอ้ตี๋เดินมาก็รีบเงยหน้าขึ้นอย่างมีหวัง ว่าไงไอ้ตี๋เอ็งตกลงไหม ไอ้ตี๋ก็ถอนหายใจยาวก่อนที่จะส่ายหัว ผมว่าไม่เอาดีกว่าเจ๊งานเนี้ยมันเสี่ยงเกินไปผมไม่อยากมีปัญหากับไอ้พวกนั้นน่ะ โถ่เอ้ยไอ้ตี๋ข้าก็นึกว่าเอ็งจะช่วยข้า ช่วยไม่ได้จริงๆเจ๊พวกนั้นน่ะไม่ธรรมดาเลยนะ เหมือนเอาชีวิตไปเสี่ยงอ่ะเจ๊ไม่เคยได้ยินเหรอบางคนก็เจ็บตัวบางคนก็หายไปแบบไม่รู้ตัวเลยอ่ะ เจ๊สมหมายก็ทำหน้าเครียดหนักกว่าเดิม นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับแววตาที่มุ่งมั่น เอาอย่างนี้นะ ถ้าเอ็งทำสำเร็จข้าจะยกหนี้ที่เอ็งยืมไปทั้งหมด ไอ้ตี๋ก็ชะงักทันที เขายังเหลือหนี้อีกหลายพันบาท นี่ถ้าเขาทำสำเร็จคือไม่ต้องจ่ายแล้ว ยกหนี้ให้ผมเลยเหรอเจ๊ ก็เออน่ะสิ ไม่ต้องจ่ายสักบาท แล้วข้านี่นะก็จะแถมให้เอ็งอีกสองพัน ที่ข้าทำแบบนี้นะ เพราะว่าเงินของข้าที่ปล่อยกู้ไปอ่ะมันต้องหกหมื่นบาท ข้าว่ามันก็สมน้ำสมเนื้อที่ข้าจะเสียให้เอ็งไง ตี๋ก็เริ่มคิดหนักนี่มันไม่ใช่แค่เงินสองพันแล้ว แต่มันหมายถึงการปลดหนี้เขาทั้งหมดที่เขายืมมา ถ้าผมทำได้ยกหนี้หมดจริงๆนะเจ๊ เออ สัญญาเลยล่ะ ตี๋ก็คิดอยู่พักใหญ่ นี่มันเป็นดีลที่คุ้มค่ามาก ถ้าเขาทำสำเร็จเขาก็จะไม่มีหนี้แล้ว สุดท้ายเขาตัดสินใจ โอเคเจ๊ งั้นผมรับงานนี้ก็ได้ เจ๊สมหมายก็ยิ้มออกมาในที่สุด ในคืนนั้นไอ้ตี๋ก็นั่งอยู่ในห้องเช่าคนเดียว ไฟในห้องก็เปิดสลัว มันเป็นคืนที่เงียบเหงาและก็เต็มไปด้วยความคิดมากมายในหัวของเขา ตี๋ก็นั่งพิงอยู่ที่กำแพง สูดลมหายใจลึกๆก่อนที่จะปล่อยลมออกมาอย่างช้าๆ ในใจของเขาตอนนี้เต็มไปด้วยความลังเล ความกลัวและความหวังไปพร้อมๆกัน กูควรจะไปจริงๆไหมวะเนี่ย เขาคิดถึงคำเตือนของไอ้ป๋องแล้วก็ไอ้มัน ถ้าเพื่อนเขาทั้งสองคนรู้ว่าไปทวงหนี้ห้องสองศูนย์สาม มันคงจะไม่ปล่อยให้เขาไปแน่ๆ ตี๋ก็มองไปที่เงินที่เขาพับอย่างระมัดระวังในกระเป๋าเงินของเขา นั่นเป็นเงินที่เขาต้องกันเอาไว้จ่ายแต่ละเดือนให้พอกินพออยู่ ไม่ได้เหลือเฟือพอให้ใช้ชีวิตอย่างสบาย ความจนมันน่ากลัว ต่อให้เขาพยายามขยันทำงานแค่ไหน เงินมันก็ไม่พออยู่ดี หนี้ที่เขายืมมา ตอนแรกก็แค่คิดว่าเอาไว้หมุนเวียน เดี๋ยวก็คงใช้หมด แต่พอเป็นหนี้แล้วมันเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงเขาเอาไว้ไม่ให้เดินออกจากวงจรนี้ได้ง่ายๆ นี่ก็เป็นโอกาสเดียวที่เขาจะปลดหนี้ได้ภายในคืนเดียว ถ้าเขาทวงเงินให้เจ๊สมหมายสำเร็จ มันก็จะเป็นการยกภูเขาออกจากอก มันไม่ได้คิดที่จะไปใช้กำลังหรือทำร้ายใคร มันแค่จะไปคุยบอกให้พวกนั้นมาคืนเงินให้เจ๊สมหมาย ถ้ามันให้ก็ดีนะ ถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรอะ มันก็คงไม่ทำร้ายเราหรอก ตี๋ก็พยายามทำให้ตัวเองมั่นใจขึ้น นี่มันก็แค่การไปคุยเฉยๆ ถ้าพวกนั้นใจดีและเข้าใจ พวกมันก็คงจะคืนเงิน ถ้าไม่คืนอย่างมากเขาก็แค่เดินออกมา ไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้ามันของขึ้นขึ้นมาล่ะ ความกลัวก็แทรกเข้ามาในหัวของเขาอีก แต่สุดท้ายเขาก็ส่ายหัวแรงๆพยายามที่จะไล่ความคิดพวกนั้นออก ลองดูวะ อย่างน้อยก็ต้องลองแหละ เขาลุกขึ้นแล้วก็หยิบเสื้อลายสก๊อตที่แขวนไว้อยู่ที่หน้าประตู ก่อนที่จะสูดลมหายใจลึกๆเป็นครั้งสุดท้าย เอาวะ เป็นไงเป็นกัน จากนั้นไอ้ตี๋ก็เปิดประตูออกจากห้องไป แล้วก็เดินออกไปมุ่งหน้าไปยังห้องสองศูนย์สาม ไอ้ตี๋ยืนอยู่ที่หน้าห้องสองศูนย์สาม มองลงไปที่พื้น เห็นรองเท้าวางระเกะระกะเต็มหน้าห้อง แต่ละคู่ก็มีขนาดใหญ่กว่าของเขาเยอะแยะ ทำให้หัวใจของมันเต้นอย่างแรง โอ้ย พวกมันอยู่กันกี่คนวะเนี่ย ตอนแรกเขาก็หวังว่าจะมีแค่สองสามคน แต่ดูจากรองเท้าแล้วน่าจะมีคนอยู่ข้างในเยอะกว่าที่เขาคิด ไอ้ตี๋ก็กลืนน้ำลายดังเอื้อกก่อนที่จะถอยออกมาแต่มันก็สายไปเสียแล้วเพราะประตูห้องมันได้ถูกเปิดออก ไอ้ตี๋ก็เงยหน้าขึ้นช้าๆสิ่งที่เขาเห็นก็คือชายร่างใหญ่ใส่เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงขาสั้นตัวเต็มไปด้วยรอยสัก มีบุหรี่คาบอยู่ที่มุมปาก ไอ้ตี๋นี่ตัวชาว่าไปทั้งร่างเพราะข้างหลังของผู้ชายคนนี้ก็ยังมีอีกห้าคนที่อยู่ในห้อง ทุกคนก็หันมามองมันเป็นตาเดียว มีอะไรวะเสียงทุ้มต่ำก็ดังขึ้นจากชายที่ยืนอยู่ที่หน้าประตู ไอ้ตี๋ก็กลืนน้ำลายอีกครั้งก่อนที่จะสูดลมหายใจลึกๆพยายามทำให้เสียงของตัวเองนิ่งที่สุด เออคือผมมาทวงหนี้แทนเจ๊สมหมายนะครับ พอสิ้นเสียงของเขาห้องทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบในชั่วอึดใจไม่มีใครพูดอะไร ทุกสายตาก็จับจ้องมาที่เขา ไอ้ตี๋รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นมดตัวเล็กๆที่กำลังยืนอยู่ต่อหน้ากลุ่มเสือที่พร้อมจะขย้ำเขาได้ทุกเมื่อ ชายร่างใหญ่ก็พ่นควันบุหรี่ออกมาแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า งั้นเหรอเจ๊สมหมายให้มึงมาทวงเงินกูเหรอวะ เออใช่ครับ ชายคนนั้นก็หรี่ตาลงก่อนที่จะพูดน้ำเสียงที่เข้ม เข้ามาคุยในห้องก่อนจะได้ตกลงกันว่าจะคืนเงินกันยังไง มาเถอะน่าพวกกูไม่ทำอะไรมึงหรอกแค่อยากคุยให้รู้เรื่อง ชายร่างใหญ่ก็พูดเสริมราวกับว่าอ่านความคิดของไอ้ตี๋ออก แต่ถึงจะได้ยินแบบนั้นไอ้ตี๋ก็ยังคงรู้สึกมีบางอย่างแปลกๆเขามองไปที่ห้องเห็นพวกมันนั่งล้อมวงกันเป็นวง มีขวดเบียร์วางอยู่บนโต๊ะตรงกลางมีกลิ่นบุหรี่ลอยคุ้งไปทั่ว บรรยากาศมันไม่ได้ดูเหมือนสถานที่ที่คนจะเข้าไปคุยธุรกิจสักเท่าไหร่ เอาวะกูถอยไม่ได้แล้ว ไอ้ตี๋ก็สูดลมหายใจลึกๆก่อนที่จะตัดสินใจก้าวเข้าไปในห้องไอ้ตี๋นั่งนิ่งอยู่บนโซฟาเก่าๆภายในห้องสองศูนย์สามด้านข้างก็มีขวดเบียร์เปล่าๆวางระเกะระกะอยู่บนโต๊ะกระดาษทิชชู่ขยำถูกทิ้งเกลื่อนพื้น กลิ่นบุหรี่ผสมกลิ่นเหล้าทำให้บรรยากาศในห้องอึดอัดจนหายใจไม่ออก คนที่นั่งล้อมรอบเขาก็มีอยู่หกคน แต่มีเพียงชายร่างใหญ่คนเดียวเท่านั้นที่เป็นฝ่ายพูดน้ำเสียงที่นิ่งสงบราวกับว่ากำลังสนทนาเรื่องสัพเพเหระไม่ใช่การข่มขู่ใคร มึงรู้หรือเปล่าว่าเจ๊สมหมายเนี่ยใช้คนมาทวงเงินกูหลายคนแล้ว เสียงทุ้มต่ำของมันดังขึ้นพร้อมกับสายตาที่จ้องมองมาที่ไอ้ตี๋ ไอ้ตี๋ก็กลืนน้ำลายมือของมันก็กำแน่นไว้ที่ตัก พยายามทำให้ตัวเองดูสงบ แต่ความจริงก็คือมือของมันเริ่มมีเหงื่อขึ้นแล้ว บางคนที่มันกลับออกมาจากห้องกูได้เนี่ยก็คือมันขัดใจเจ๊ แต่คนที่กลับออกไปไม่ได้เนี่ยก็คือยืนยันที่จะเอาเงินเจ๊ให้ได้ ไอ้ตี๋รู้สึกว่าลมหายใจของตัวเองมันเริ่มหนักขึ้น มันรู้เลยว่าตอนนี้ตัวเองกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่กว่าที่คิดมาก มึงเลือกเอานะเว้ยมึงจะเอาแบบไหน ไอ้ตี๋ก็สูดลมหายใจลึกๆพยายามที่จะคุมสติ ผมก็แค่มาทำหน้าที่อ่ะ แต่พวกเองก็ต้องรู้ใช่ไหมอ่ะยืมเงินมาแล้วก็ต้องคืนน่ะ เพราะยังไงมันก็เป็นเงินที่ยืมมาไม่ใช่เหรอ แต่ยังไม่ทันที่ไอ้ตี๋จะพูดจบประโยค เสียงลมแหวกอากาศก็ดังขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ไอ้ตี๋จะรู้สึกถึงแรงกระแทกมหาศาลที่ท้ายทอย เสียงดังปัก มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ตัวอีกทีก็คือความเจ็บปวดมันแล่นผ่านไปทั้งศีรษะ ภาพตรงหน้าพร่าเลือน หูอื้อ เสียงทุกอย่างรอบตัวค่อยๆจางหายไป ร่างของมันเซไปข้างหน้าก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง ไอ้ตี๋ไม่ได้ออกจากห้อง สองศูนย์สาม อีกเลย
สำหรับนิทานเรื่องนี้น่าสงสารตี๋นะคะเขาทำไปด้วยเพราะว่าเขาด้วยความจนแหละ ด้วยความที่ว่าอยากที่จะปลดหนี้ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นมันก็คือเสี่ยงอะนะคะ ถ้าในชีวิตจริงถ้าใครเจอแบบนี้ก็อย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงนะคะ มันมันไม่คุ้มอะแว็บแรกเอ๊ะแรกขอให้เชื่อนะคะ ขอให้เชื่อในแว็บแรกของเรา